สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอเจริญศิลป์ดำเนินการสอบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เวลา 8 นาฬิกา มีการประชุมชี้แจงการดำเนินการจัดสอบผ่านระบบออนไลน์ LINE Meeting การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยนายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ ในเวลา 10 นาฬิกา นางสาวทิติพร บุธิจักร รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร และเจ้าหน้าที่นิเทศสนามสอบ จากสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร ได้นิเทศติดตาม เพื่อให้การดำเนินการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ สนามสอบโรงเรียนอนุบาลเจริญศิลป์ สนามสอบโรงเรียนบ้านโคกศิลา และสนามสอบโรงเรียนทุ่งมนธาตุวิทยา วันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอเจริญศิลป์ดำเนินการจัดสอบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยนายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ ได้ออกนิเทศติดตามเพื่อให้การดำเนินการจัดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ สนามสอบโรงเรียนอนุบาลเจริญศิลป์ สนามสอบโรงเรียนบ้านโคกศิลา สนามสอบโรงเรียนทุ่งมนธาตุวิทยา สนามสอบโรงเรียนบ้านพลบกหนองผือ และสนามสอบโรงเรียนบ้านดงสง่า วันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเจริญศิลป์ ครั้งที่ 8/2564 เพื่อชี้แจงข้อราชการและการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในการประชุมบุคลากร กศน.อำเภอเจริญศิลป์ ประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2564 ครั้งที่ 9/2564 เพื่อชี้แจงข้อราชการและการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายให้ไปในทิศทางที่กำหนดไว้ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ณ ห้องประชุมหลวงพ่อองค์ดำ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ เวลา 13:30 น.นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นายอนุชิตชัยนา บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ เจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บริการยืมคืนหนังสือ ให้บริการในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเจริญศิลป์ ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นายวิสรุตบุญยืน ครูสรช.นำนักศึกษาเข้ารับการทดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam เพื่อรองรับการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ NNET หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของนักศึกษากศน.ที่พลาดและขาดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ NNET ณ สนามสอบกศน.อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร วันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมการประชุมคณะทำงานระดับศูนย์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เพื่อชี้แจงการจัดสอบ สร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของคณะทำงานระดับศูนย์สอบในการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอเจริญศิลป์ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เวลา 8 นาฬิกา มีการประชุมชี้แจงการดำเนินการจัดสอบ โดยนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ โดยได้รับการนิเทศสนามสอบจากนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร และคณะกรรมการนิเทศสนามสอบสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เพื่อให้การดำเนินการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และดำเนินการสอบตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ สนามสอบโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์วันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอเจริญศิลป์ได้ดำเนินการจัดสอบ NNET ครั้งที่ 1/2564 2564 และได้รับการตรวจเยี่ยมจากผู้แทนคณะกรรมการโรคติดต่ออำเภอเจริญศิลป์ โดยนายสุวรรณสุโน พร้อมด้วยนางสาวพัชรินทร์แสนกลม ปลัดอำเภอ ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนักเรียนนักศึกษา และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการปฏิบัติตัวตามมาตรการ CMHTTA เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ณ สนามสอบโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์ วันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมการประชุมรายงานผลการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย จุดเน้นสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 โดยมีดร.สุรศักดิ์ อินศรีไกล เลขาธิการกศน.มีกำหนดการตรวจราชการ การขับเคลื่อนงานของสำนักงานกศน.จังหวัด สถานศึกษา ระดับกลุ่มสนม เพื่อรับฟังผลการดำเนินงานตามนโยบาย ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 รับฟังสภาพปัญหาในการดำเนินงาน ตรวจเยี่ยม และรับฟังผลการดำเนินงานของสถานศึกษา พร้อมมอบนโยบายและจุดเน้นสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสุภาวรรณ อัครราช ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 15 ซึ่งอำเภอเจริญศิลป์ได้มีคำสั่งอำเภอเจริญศิลป์ที่ 107/2563 แต่งตั้งเป็นคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคระดับอำเภอ โดยมีนายประพันธ์สว่างศรี นายอำเภอเจริญศิลป์เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เนื่องในวันสำคัญ วันปิยมหาราช ประจำปี พ.ศ. 2564 ในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เพื่อให้บุคลากร นักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไป ได้แสดงความจงรักภักดี เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ผ่านหน้าเฟซบุ๊กแฟนเพจ กศน.อำเภอเจริญศิลป์